เมื่อนี้ย้ายคักย้ายแน่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เจอตัวเลยนะคะได้ปลาตั้งแต่ฟ้าบ่ทันได้แจ้งพุ่น ตั้งแต่เก้าโมงมานี้ยังไม่มีตัวได้จับเลยจ้ะทุกคนนี่ก็ย้ายมานี่ก็ ใช้เวลาเดินทางมานี่ก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ยตั้งแต่หมองฐานที่พัก ฐานแรก มาฐานใหม่เปลี่ยนย้ายท่าย้ายท่าแล้วพี่น้องเปลี่ยนท่าแล้ว <laughs> มาเดินนี่ลองเบิ่งก่อนพี่น้องมื้อนี่ ถ้าไม่ถูก ก็สงสัยต้องจอดนอนไว้ที่นี่แหละคืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางหาที่อยู่ใหม่ <laughs> เพราะว่าแพยายน้อยเป็นแพล่องหนพี่น้องเอ้ยเลาะล่องเอิ้นนี่ก็ เลาะล่องเลาะเรื่อยเลาะไปเรื่อยพี่น้องจ๋า ตอนนี้เพื่อนร่วมสนามยายน้อยก็มีอยู่ สามสองมาเพิ่มอีกสองลำนะคะ เพิ่นมาแต่ฟังทางเขานู่นจ้ะเพื่อนๆจ๋า แต่ก็ยังไม่เห็นได้จับตัวดอกพี่น้องเห็นเพิ่นมาตั้งก็ได้ ยังไม่มีใครได้จับตัวเลยเนี่ย สองลำนะคะทุกคนนะ ของเพิ่นก็จัดว่าใหญ่อยู่จ้ะยี่สิบสองพอกศอกคนละมั่งนี่เพราะว่าเพิ่นลงน้ำลึก ยี่สิบหรือยี่สิบสองซัมบุคุณ เลาะไปเรื่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพราะว่า ก็บ่รู้ว่าปลามันอยู่แรงใดเนาะ หาไปเรื่อยเลาะไปเรื่อย เจอก็ค่อยหาเจอก็ค่อยหยุด ไม่เจอก็เปลี่ยนมองเปลี่ยนมองไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องจ้ะมาเบิ่งเจ้านี่กำลังจะงัดละ งัดไปโอ้งัดละ มาลุ้นน้ำกันว่าเพิ่นจะมีโตบ่พี่น้องเอ้ย นี่นะวิธีชาวประมงนะคะทุกคน สะดุ้งใหญ่เฮา ของยายน้อยก็เฮ็ดว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องก็แค่สิบเก้าศอกเพิ่นบอกให้เฮ็ดยี่สิบอยู่ ยายน้อยก็เอาแค่เอาแค่กำลังเจ้าของพี่น้องเอ้ย เบิ่งถูกบ่ คือบ่เห็นมีเต้นถ้าถูกเพิ่นดิ้นเพิ่นนั่นแล้วพุ่นน่ะ ปลาจักเป็นจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ยสองวันแล้ว เจ้านั่นก็ยกแล้วนะคะทุกคน สองวันแล้วปลาไม่ถูก สี่มื้อคืนหลังนั่นปลาถูกดีพี่น้องเอ้ยมาเมื่อวานนี้ แทบจะไม่ได้กินเลย ได้ปลาตอนเช้า อันนี้ก็ได้มาแต่เช้าละสี่ตัวอยู่ในขังอยู่ในกระชังเนี่ย ขังอยู่ในเข่ง แต่ก็ยังบ่ทันได้เห็นโตดอกพี่น้องเอ้ยมันก็ได้เจ้านี้ก็ไม่ได้ตักวางแล้ว ปุ่นเบิ่งเจ้าผู้นี้ก่อนพี่น้อง เพื่อนร่วมสนามของยายน้อย สงสัยไม่มีอย่ายกแล้ว ไม่ถูกตัวพี่น้องวางแล้ว เขาปล่อยน้ำกับปลาคือบ่ถือกับบ่จัก น้ำก็ยุบลงนิดนึงนะคะทุกคน